โอ้โอ้ร้อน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 อยู่ดีๆ <laughs> ร้อนละสิ ร้อนใช่ไหมคะ โอ้โห ไม่มีซอสเหรอ
No, sit down, madam. I'll bring it to your table. Sit down.
<laughs> โอ้เด็กเสิร์ฟคนนี้ <laughs> ขี้บ่นจังเลย
Sit down.
<laughs> Thank you. อุ้ยหงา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 ย
Keep your tut square.
<laughs> What we have? เออโอ้โอทุกคนน่าทานมากอื้อหือ Tea or coffee?
Tea.
Both?
I thought you said you wanted tea.
Yeah, I want tea, yeah.
Okay. Madame's got tea.
Thank you.
You finish?
<laughs> ต้องเข้าใจเป็นมีเมียเป็น creator ก่อนจะทานอะไรต้องถ่ายรูปค่ะ <laughs> อ้ามอ้ามไปเลยจ้า Crunch กรอบไหมคะ อืมกรอบอุ้ยทุกคน โอ้ยใหญ่ยาว <laughs> อุ้ยใหญ่ยาว โอ้โหโอ้โหโอ้โหอ้ามเอ้า Every time you eat one piece, one bite. <laughs> ปกติเธอจะกินหนึ่งชิ้นหนึ่งคำหรือไม่ก็สองชิ้นหนึ่งคำนะแหมถ้ามันกัดทีละนิดทีละหน่อย โอ้โห มันใช่เธอไหมเนี่ย <laughs> ใครสิงร่างเธอ เอาผัวฉันคืนมานะ <laughs> แซ่บไหมอันนี้ชานะคะ ปกติแม่บ้านจะสั่งกาแฟนะคะ วันนี้อยากดื่มชาค่ะโอ้วันนี้อากาศเย็นจ้า มีแดดรำไรนะคะ แต่ว่าหนาวมาก ลมมาแต่ละที โอ้โห ขาสั่นพับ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 เลยค่ะ Have fun. <laughs> แซ่บ <laughs> นี่ ใหญ่ยาว อือหือกรอบอร่อย มาที่นี่ทุกครั้งนะคะ เราขาดไม่ได้คือเฟรนช์ฟรายค่ะ อืมอร่อยอ่ะ อืมหนาว งวดที่แล้วมา ลมแรงพายุเข้า ลุงถือถาดเฟรนช์ฟรายวิ่งเข้ากินในรถ รอบนี้ไม่มีรถค่ะ เราเดินมาจากสนามกอล์ฟมาถึงนี่